กลับไปเข้ากับรายการ GBGamer Studio กับผมนายบอส gbgamer นะครับผม นี่ก็จะมาสอน ทำฟาร์ม sugarcane แบบ auto นะครับผม ก็คือมันจะ ทำการเก็บเองเมื่อโตนะครับ อ่าไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ผมจะลองวางให้ดูนะครับว่ามันจะเก็บยังไงนะครับ ก็คือนี่ถ้าเกิดอ้อยโตปุ๊บจะดันนะครับ แล้วก็หล่นลง hopper แล้วก็จะไหลเข้ามาในกล่อง ปุ๊บนี่ นะครับ เราก็ไปดูวิธีทำกันเลย วิธีทำนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ วางบล็อก หกบล็อกนะครับ บล็อกอะไรก็ได้ครับ เนี่ยวางใช้ดินใช้ไม้ใช้หินใช้ cobblestone ใช้ อะไรก็ได้ครับ วางใช้บล็อกอะไรก็ได้ จากนั้นให้เอาทรายวางบนนี้ ปุ๊บโอเค จากนั้นเอาบล็อกวางตรงนี้ครับ เพื่อที่จะให้ hopper หันไปด้านหน้าหันหน้าไปทางนู้นนะครับ โอเคครับ หลังที่หันเสร็จปุ๊บก็ วางบล็อกกันครับ เพื่อที่เพื่อที่เราจะได้วางน้ำครับ การปลูกอ้อยจำเป็นต้องใช้น้ำนะครับผม นี่นะครับ จากนั้นมาข้างหลังครับ ให้วางบล็อกตรงนี้ครับ หลังทรายนะครับ นี่ครับ โอเคครับ พอเป็นรูปร่างอย่างนี้ปุ๊บให้เราวาง piston นะครับ piston เฉยๆนะครับ โอเคครับ จากนั้นก็ ต่อบล็อกนี้ครับ ต่อขึ้นมาแล้วก็ล้อม ปุ๊บรูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ โอเคนะครับผม มาตรงนี้ครับ hopper หันหน้าทางนี้นะครับ เราก็วางกล่องครับ เพื่อที่ได้จะเก็บอ้อยไว้ในนี้นะครับ จากนั้นมาที่ตรงนี้ให้เราวาง piston หันหน้าขึ้น และวางทรายบนนี้ จากนั้นเราให้เราวางเตา และใส่บล็อกอะไรก็ได้เข้าไปหนึ่ง หนึ่ง stack หรือหรือหกสิบสี่อันนะครับ โอเคครับ เพื่อเป็น ยังไงส่งกระแสไฟให้เจ้าตัว Redstone Comparator ทำงานนะครับ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ้าไม่มีของนะครับ มันจะไม่ทำงานครับ อันนี้มีบล็อกอยู่หกสิบสี่อันเลยทำงานครับ ตัวนี้วาง Redstone สองอันตามด้วย Repeater ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้แนวยาวเราก็วาง Redstone เลยครับ ปึ๊บ โอเค เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ จากนั้นมาลองวางอ้อยดูครับ นี่ครับ เมื่ออ้อยโตนะครับ ปึ๊บ ดันลง hopper และเข้ากล่อง เรียบร้อย โอเคครับ ก็ส่วนตรงนี้ คือถ้าเกิดเราทำโดยการขุดดินลงไปบล็อกหนึ่งแล้วเราเริ่มทำไอ้พวกตรงชั้นล่างเนี่ยครับ hopper จะอยู่ในดินนะครับ แต่นี่เราทำข้างบนปุ๊บเราก็หาบล็อกมาปิดเพื่อความสวยงามนะครับผม ก็ปิดรอบๆอะไรอย่างนี้ ก็ปิดไปนะฮะ แล้วแต่จะสะดวกว่าจะทำรูปแบบแบบไหน แต่ว่าวงจรต้องเป็นแบบนี้นะครับ ใครจะดัดแปลงอะไรเงี้ยก็ได้ครับผม โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ and Subscribe ด้วยนะครับผม วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ